สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างทองนะครับอุทยานสวรรค์นะครับซึ่งมีหลวงพ่อโตซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ทางจาก อยุธยาจะไปสิงห์บุรีนะครับอยู่ซ้ายมือ ผมเมื่อวานผมอยู่ที่ศาลอาญาธนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศาลสมุทรปราการและกำลังเดินกลับทางกลับพิษณุโลกหลังจาก ไปศาลทั้งสองศาลเลยทีเดียวนะครับ หลายคนคงรู้จักนะครับเข็มทิศชีวิต ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีมากๆเลย ขายดีจริงๆ แล้ว ไม่ได้เป็นที่หนังสือที่ขายดีอย่างเดียวนะครับ ก็คือโค้ชโค้ชคนแรกๆของประเทศไทยนะครับ ก็คือคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือคุณ คุณ อะไรนะ ทิติมา ทิติมาใช่ไหมณ พัทลุง ใช่ไหมทิทิติมาหรือเปล่า เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นะครับว่าใช่ทิติมาไหมณ พัทลุงครับคนที่เขียนเข็มทิศชีวิตนะครับ ทิตินาถครับทิตินาถณ พัทลุงก็คืออ้อย ครูอ้อยนะครับเป็นคนเขียนแล้วก็เป็นไลฟ์โค้ชคนแรกๆของประเทศไทย เลยทีเดียว ที่มาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณตุ๋ยตุ้ยครับตุ๋ยตุ้ยตุ๋ยตุ้ยนะ ตุ๋ยตุ้ยดาราชื่อดังนะครับพุทธชาติพงสุชาติออกมาเปิดเผยนะครับ ถึง เธอเรียกว่าหลงลัทธิเลยนะ เรียกเป็นลัทธิเลยเหรอครับ ไม่ใช่ลัทธินะครับเขาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับแล้วเขาก็มีการ คือกระบวนการวิทยากรกระบวนการนะครับการปลุกใจให้คนที่อยากจะประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับ ปรากฏว่าอันนั้นก็รายละเอียดก็คงรู้รู้กันอยู่นะครับแต่คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ตีจากออกมาทีละคนทีละคน นะครับคือคอร์สของเขาก็เป็นคอร์สสัมมนา ปรึกษาปัญหาชีวิต นะ ปัญหาชีวิตก็ส่วนมากพวกมีปัญหาชีวิตแต่ก็พวกจิตตกทั้งหลายอ่ะ ก็จะไปคอร์สนี้และโดยเฉพาะดารานักแสดงนักร้องก็จะไปก็ทำให้ คุณทิตินาถก็ดังขึ้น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 ไปเรื่อยๆคนแรกที่ตีตัวออกห่างครับคืออุ๋ย บุตร บุตรเบศ คนเป็นรับรับแรปเปอร์นะแล้วก็สนใจเรื่องธรรมะด้วยนะเรื่องปรัชญาเรื่องอะไรเขาเป็นนักร้องแรปเปอร์ที่ที่มีความรู้เรื่องนี้นะทำรายการที่ดีมาก ก็ถอยออกมาเคยเข้าไปหลบหลักสูตรแล้วก็ถอยออกมานะ อีกคนก็คือคุณเอมณีรัตน์นะครับก็เข้าไปร่วมคอร์สเหมือนกันก็ถอยออกมา ครูเงาะครับครูเงาะรสสุคนอันนี้ไม่ได้ถอยธรรมดาถึงขั้นมีเรื่องมีราว กันด้วยมีการฟ้องร้องกัน เยอะแยะมากมายนะครูอ้อย แล้วคนสำคัญอีกคนหนึ่งกาละแมครับ กาละแมก็ถอยออกมานะและสุดท้ายก็ตุยตุ้ย พุทธชาติ ก็ถอยออกมา แต่ก็ดีอย่างนะครับคนที่ถอยออกมาทั้งหมดนะไม่เคยโจมตีคุณฐิตินาถ ไม่มีพูดถึงก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นคู่ผัวตัวเมียคนรักกันก็คือว่า ไปกันไม่ได้ ก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย แต่ปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ป่ะครับ ปัญหาคือเมื่อดารานักร้องนักแสดงเหล่านี้ถอยออกมาแล้ว รูปของเขายังไปปรากฏ ในการ โปสเตอร์ในการโปรโมทคอร์ส คอร์สค้นหาชีวิตและทำนองยังไปปรากฏอยู่ เรื่อยๆครับ แต่ไอ้ดารานักร้องเนี่ยที่ถอยออกมา ก็จะลบเรื่องราวแบบนี้ใน Facebook ของตัวเองลบออกหมดเลย ที่เคยไปสัมมนาลบทิ้งหมดเลย ไอ้ที่ผมพูดตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปโจมตีคุณฐิตินาถ ณ พัทลุงนะ ไม่ได้ไปโจมตีอะไรแต่มาเล่าสู่กันฟัง ว่าทำไมมันเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คนที่เขียนหนังสือดีๆเก่งๆเข็มทิศชีวิต มันทำให้คนเนี่ย ที่จะฆ่าตัวตายอ่านหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนใจ ก็มีคนที่ประสบความสำเร็จมันเยอะแยะมากมายจากการอ่านหนังสือเข็มทิศชีวิต คนที่เข้ามาคอร์สปลุกใจ รู้จักชีวิตก็ไปประสบความสำเร็จมากมายเช่นกัน แต่การที่ เขาจากไปแล้วก็ไม่ควรจะเอารูปเขามาโปรโมท การสัมมนาคอร์สใหม่ๆของตัวเองอันนี้มันเป็นมารยาทครับ เป็นมารยาททางสังคม ผมจะบอกให้นะครับคุณฐิตินาถ คุณไม่จำเป็นต้องมาอาศัยดาราพวกนี้หรอกครับคุณอาศัยตัวของคุณเอง โปรโมท จะดีที่สุดแต่ปัญหาของคุณฐิตินาถเคยมีปัญหา กับครูเงาะเคยมีปัญหากับลูกศิษย์ลูกหาหลายต่อหลายคน ปรากฏว่า คุณฐิตินาถเป๋นะ เป๋ไปไม่ถูกทางเลยนะ เป๋เหมือนพระพยอมมาตอนที่ไปซื้อที่ดินเอาโฉนดมาพับถุงกระดาษเหมือนกันเดะเลย พวกไร้โค้ด พวกผู้นำทางจิตวิญญาณ พวก พวกนี้ครับ บางทีมันผงเข้าตาตัวเองมันแคะไม่ออก จริงๆ แล้วผมจะมาพูดเรื่องนี้เพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่อให้คุณฐิตินาถเขาฟ้องผมอีกคดีหรือไงไม่ใช่ครับ ผมพูดอันนี้ผมไม่ได้โจมตีคุณฐิตินาถ แต่ผมพูดให้ พวกเราฟังว่าการที่เราไปเข้าคอร์สนะโอเคมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้แต่เราก็ต้องเข้าคอร์สอย่างมีสติ เพราะชีวิตเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายของแต่ละคนครับ คนจนก็มีปัญหาแบบคนจน คนจนๆก็นั่งคุยกัน พ่อลูก เฮ้ยพ่อ พรุ่งนี้แม่ จะหานม หาเงินไปซื้อนม หาเงินที่ไหนไปซื้อนมให้ลูกแดกนมแม่งหมดกระป๋องแล้วนี่กระป๋องแม่งเล็กนิดเดียวก็สามร้อยกว่าบาทลูกก็ยังเด็กจะหาเงินที่ไหน ซื้อนมให้ลูกแดกวะนี่คือปัญหาของคนจน ปัญหาของคนรวยก็ เฮ้ยคุณ กุ้มใจเนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย จะให้ลูกสาวเราเนี่ย ไปเรียนเปียโนที่ไหนดี นี่คือปัญหา ของคนรวย ทุกคนมันมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับความยุติธรรมมันยุติธรรมจริงๆทำให้ทุกคนแม่งมีทุกข์มีปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ตั้งสติดีๆไอ้บทความคำคมอะไรต่างๆมันช่วยเราได้นะมันช่วยได้มากๆเลย แต่เราอย่าไปใกล้ ไปใกล้คนเขียน ไปใกล้ ศาสดาเหมือนกับถ้าเราไปอยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าทีเราอาจจะไม่นับถือพระพุทธเจ้าก็ได้นะ อาจจะไม่นับถือเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้นะ แต่เราอยู่ระยะห่างนี่เราก็อาจจะนับถือท่าน ใช่ไหม ก็อยากจะเตือนพวกเราที่มาพูดเรื่องนี้อยากจะเตือนพวกเรานะ แล้วก็อยากจะจะบอกว่าอย่าไปตามเห่อดาราอย่าไปตามเพราะดารานี่บางทีแม่งก็จิตตกบางทีไม่มีสมองอ่ะ แม่งมีเงินเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านอ่ะมันยังบอกว่าแม่งเป็นซึมเศร้าไม่รู้ซึมเศร้าทุกติดซึมเศร้าเพราะแม่งมีเงินเยอะอะแต่พวกเราแม่งไม่เคยเป็นโรคซึมเศร้าเลยเพราะแต่ละวันแม่งต้องคิดอ่ะจะหาเงินที่ไหนแดกวะจะหาเงินที่ไหนใช้หนี้วะไอ้เหี้ยรถแม่งก็โทรมาทวงไว้สามวันละกูได้ยินเสียงโทรศัพท์ กูแม่งเป็นโรคบาดผวาเลยให้บ้านแม่งก็จะบอกเลิกสัญญาจะยึดกูละ กูเลยไม่มีปัญญาเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ใช่ไหมแต่กูมีปัญญาที่จะเป็นโรคบ้าฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้น เราครับตื่นขึ้นมาเรายังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่ากำไรแล้วนะ พยายาม ค้นหาตัวเองให้พบ เมื่อพบแล้วลุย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  วันหนึ่งนะครับมันจะเป็นวันของเรา ผมจะบอกให้แล้วเมื่อเราผ่านพ้นช่วงวิกฤตชีวิตไปได้เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนุก ในอนาคตสำหรับ พวกเรา นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับตามภูมิปัญญาที่ผม พอจะมีอยู่ มาซื้อกล้วยตากครับอันนี้คือกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับสสวันอยู่บำรุงนะครับก็ขออวยพร ให้ท่านเข้ามาในสภาอีกครั้งนะครับแต่ตอนนี้ท่านก็เจอพรรคก้าวไกล แรงอยู่เหมือนกัน ในเขตนั้นนะนะ อันนี้เป็นกล้วยตากครับ นะ หยิบมากินได้เลยไม่เลอะมือ นะครับอันนี้คือหนึ่งซองครับ ผมขายห้าซองสองร้อยบาทค่าส่งฟรี นะครับ บางกระตุ้มเพราะว่าสสวันอยู่บำรุงเขาตั้งฉายาผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากครับขอบคุณมากมาก แล้วสำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลหรือสนับเงินผมเพื่อจะสู้คดีครับตอนนี้ผมมีสองคดีคดีของคุณอาชญะกับคดีของคุณวัดสิน ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบถ้ามาคุยกับผมก็คุยทางไลน์ก็ได้ครับเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน แล้วคุยทางทาง inbox ก็ได้ครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน